เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการทันข่าววุฒิสภานะคะ ในวันนี้อยู่กับดิฉันอันธิยาเนติรพิศักดิ์คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการทันข่าววุฒิสภาได้ผ่านหน้า Facebook Fanpage วุฒิสภาค่ะ ตลอดจน Facebook Fanpage Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย มาติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ความเคลื่อนไหวของสมาชิกวุฒิสภา ตลอดจนประเด็นด่วนประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นทั้งทางสังคมและการเมืองรวมไปถึงประเด็นที่กำลังอยู่ในความสนใจของประชาชน เจอกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆ เก้านาฬิกาแบบนี้นะคะวันนี้ค่ะหยิบยกประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับวงการสาธารณสุขมาฝากกันนะคะดิฉันกำลังพูดถึงกลไกการทำงานของอสมหลายคนคงทราบกันดีอสมมีมาในประเทศไทย สี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยตั้งวงสนทนากันสักนิดหนึ่งในประเด็นการส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของอสมนะคะว่าในสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะอสมมีบทบาทสำคัญอย่างไรบ้างโดยเฉพาะในช่วงการระบาดของโควิดนะแล้วก็ภาครัฐเองควรจะมีแนวทางในการปรับปรุงสนับสนุนในกรณี บทบาทของอสมให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในภาวะฉุกเฉินได้อย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยอสมเผชิญกับความท้าทายในเรื่องใดบ้างนะคะทั้งทรัพยากรงบประมาณนะบุคลากรต่างๆหรือว่าการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีตรงไหนที่ติดขัดไหมหรือว่ามีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติม และถ้าไปพูดถึงการสนับสนุนด้านสวัสดิการนะตอนนี้เนี่ยมีเพียงพอหรือเปล่าเหมาะกับภาระหน้าที่ของอสมที่เพิ่มขึ้นหรือไม่นะแล้วก็วันนี้เนี่ย เราจะ มีการพูดคุยกันนะคะกับทางประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาเลยวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านนายแพทย์ประพนธ์ตั้งศรีเกียรติกุลนะคะประธานกรรมาธิการการสาธารณสุขเน้นย้ำอีกครั้งวันนี้ท่านจะมาให้ความรู้แล้วก็มาร่วมสะท้อนมุมมองในประเด็นการส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของอสมจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมรับฟังได้ใดเปิดประเด็นเด่นเค้นประเด็นร้อนช่วงใกล้ชิดสวได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคุณฟังที่กำลังติดตามรายการทันข่าววุฒิสภานะคะเปิดประเด็นเด่นเค้นประเด็นร้อนช่วงใกล้ชิดสวในวันนี้ค่ะรายการของเราได้รับเกียรติอย่างสูงจากนายแพทย์ประพนธ์ตั้งศรีเกียรติกุลนะคะในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาค่ะวันนี้คุณหมอประพนธ์จะมาให้ความรู้และร่วมสนทนากับเราในหัวข้อการส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของอสมและก็วันนี้โอกาสดีมากค่ะเพราะว่าคุณหมอประพนธ์อยู่ในรายการของเราแล้วสวัสดีค่ะคุณหมอขา
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะถ้าพูดถึงสถานการณ์โรคระบาดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางอสมเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างไรคะแล้วก็เราเนี่ยควรปรับปรุงการสนับสนุนในกรณีฉุกเฉินเช่นนี้อย่างไรได้บ้างคะคุณหมอคะ
ครับก่อนอื่นต้องขอเรียนว่าโรคระบาดนะฮะ เท่าที่ผ่านมามันจะมีกรณีโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับ
ค่ะ
แต่สำหรับโรคโรคระบาดในทั่วๆไปที่เราคุ้นชินอยู่เช่นไข้เลือดออกนะ หรือโรคไข้หวัดใหญ่นะฮะซึ่งมันเกิดขึ้นสม่ำเสมอ ในทุกๆปีนะครับอันนี้ก็เป็นบทบาทที่
อืม
ใช้คำว่าเราคุ้นชินอสมคุ้นชินฮะ แต่ในสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า หรือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาเนี่ย นะก็เป็นช่วงเวลา สามสี่ ปี เอ่อก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะ
อืม
มันเกิดจากมหันตภัยโรคระบาดครั้งใหญ่ ครั้งหนึ่งของโลกนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเองสิ่งต่างๆเราไม่รู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เราต้องเรียนรู้อย่างรวดเร็วเราต้อง
อืม
มีระบบ อย่างรวดเร็วนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถามว่าอสมมีบทบาท ก็ถือว่าเป็นโครงสร้างที่เราสร้างมา สี่สิบ กว่าปี
อืม
ที่จะสามารถสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชน ได้และได้ด้วยความเข้าใจนะ
อืม
ตลอดจนเราสามารถที่จะทำในระบบต่างๆซึ่งมีความสำคัญต่อระบบการ ป้องกันโรคระบาดฮะตั้งแต่การเฝ้าระวังการแพร่ระบาดในชุมชนฮะถ้าพวกเราถ้าท่านผู้ฟังยังจำได้ก็คือมีคำว่าเคาะประตูบ้านฮะใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อเมื่อช่วงนั้นนะฮะ แล้วก็ต้องติดตามกลุ่มเป้าหมาย ที่เดินทางเข้ามาในชุมชนในหมู่บ้านนะ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมองว่าประเทศไทยขณะนั้นนะในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ก็ยังไม่มีโรคนี้นะฮะเพิ่งจะเข้ามาครั้งแรกๆเคสแรกๆก็จะเป็นเคสจากนักท่องเที่ยวชาวจีนนะพอเข้ามาเสร็จแล้วมันก็เริ่มเกิดการระบาดและที่สำคัญนะเมื่อโกลาหลในโลกใบนี้
อืม อืม
ก็จะมีพี่น้องของเราที่ไปใช้แรงงานอยู่ต่างประเทศ ตลอดจนพี่น้องของเราที่ใช้ แรงงานอยู่ในเมืองใหญ่นะครับก็จะต้องเดินทางกลับเพราะว่าช่วงนั้นมีการล็อกดาวน์มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อ เข้ามาสู่ชุมชนหมู่บ้านเนี่ยปัญหาก็คือทำอย่างไรเราจะรู้ว่า ที่ ลูกหลานของเราที่กลับมาเนี่ยมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อนะ อันนี้ต้องอาศัยอสมนะไปเคาะประตูบ้าน
ค่ะใช่ค่ะอืม
แล้วเราก็ต้องวัดไข้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คัดกรองหาอาวุธสำคัญ เอ ที เค มาทีหลังนะ
ค่ะ
เราก็มีแค่ปรอทอันเดียวก็วัดไข้แล้วก็ได้แนะนำนะในเรื่องของการที่จะกักตัว อยู่เพื่อที่จะให้พ้นระยะเวลาปลอดโรคจึงจะเข้าสู่ชุมชนได้นะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นโรคที่มันไม่เคยคุ้นชินเราก็ต้องให้คำแนะนำให้ความรู้ในเชิงป้องกันกับ
อืม
พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวที่อยู่ในชนบทนะฮะ
อืม
นะครับก็นั่นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็หลังจากที่เริ่มมีวัคซีนนะ
ค่ะ
เราก็คงตกใจวัคซีนจะฉีดดีไม่ดีนะเพราะฉะนั้นคำแนะนำต่างๆที่จะ
อา
ชักชวนพี่น้องประชาชนให้มาร่วมกันฉีดวัคซีนต้องมีความสำคัญนะ
อืม
อันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ ต้องบอกว่าเรามีฐานโครงสร้างในเชิงระบบทำให้เราสามารถ ป้องกันปัญหา เรื่องของการระบาดโควิด สิบเก้า ได้แล้วก็จริงๆแล้วมีการประเมินโดยหน่วยงาน
อืม
นานาชาติก็บอกประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่ ที่มีระบบในการที่จะควบคุมการระบาดของโควิดแล้วก็ฟื้นจากภัยของโควิดได้ เร็วประเทศต้นๆของโลกนะครับครับ
อืม ค่ะ
สำหรับถ้าย้อนมาดูตอนนี้เองเนี่ยถามว่าเรา มีการสนับสนุนหรือ ต้องการการสนับสนุนให้อสมอะไรมากนะก็คงคิดว่าถ้ามันมีเครื่องมือเช่นมีถุงมือมีหน้ากากนะตอนนั้นก็หายากนะ
ค่ะ อืม
มี เอ ที เค หรือมีอะไรเราจะต้องเรียนรู้แล้วก็กระจายลงสู่ พี่น้องอสมแล้วตอนนี้เองเนี่ยมันก็จะมียุคของไอทีนะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในบางอย่างเราต้องพัฒนาระบบแล้วก็ให้อสมเรียนรู้
อืม
ซึ่งจะทำให้อสมที่จะสามารถที่จะสื่อสาร
อืม
หรือรายงานได้รวดเร็วนะหรือที่ทางกระทรวงสาธารณสุขใช้คำว่า สมาร์ท อสมเป็นต้นครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอมองว่า อสมในปัจจุบันเนี่ยได้เผชิญกับความท้าทายใดบ้างคะ ทั้งในด้านทรัพยากร งบประมาณ หรือการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
ครับ เอ่อตอนนี้เองเนี่ยเรามองดูว่าการท้าทายในโลกใบนี้กับระบบอสมของเราเนี่ยนะก็คงจะมองที่ในลักษณะของโลกาภิวัตน์นะเพราะการเดินทางมันง่ายมากเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดโรคระบาดอุบัติใหม่นะครับนะฮะอย่างตอนนี้ก็ เราก็ได้ยินฮะ ที่ว่าตกตะกะโรคนะใน
ใช่ค่ะ
เขตตะเข็บชายแดนนะครับ
อืม
และอีกโรคหนึ่งนะฮะถือว่าเป็นโรคที่ทำ ที่สังคมไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุ
อืม
แต่ เมื่อเกิดผู้สูงอายุแล้วมันจะมีอุดมด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
ค่ะ
นะเบาหวานความดันนะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายจะจะทำจะทำอย่างไรนั้นในเชิงของการ ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคตลอดจนการที่จะรู้นะรู้ว่าเป็นโรคนั้นแล้วก็รู้ว่าจะ ปฏิบัติตนอย่างไรอันนี้โรคไม่ติดต่อเรื้อรังนี่เป็นความท้าทายในเชิงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับ ภัยคุกคามต่อชุมชนภัยยาเสพติดนะจะเห็นว่าเนี่ยเป็นปัญหาที่หนักเราสู้มา หลายหลายสิบปีแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะสู้ ได้ชนะนะครับทีนี้ เอ่อมันจะมีสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะที่มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างนะเช่นขณะนี้เองทุกคนคงได้ยินกันว่ามีใน เป็นในช่วงถ่ายโอนนะฮะภารกิจของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ค่ะ
ถ่ายโอนไปที่อบจนะก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างนะครับ
อืม อืม
ก็เป็นความท้าทาย ที่คิดว่าอสมจะต้องเผชิญอยู่ใน ในอนาคตนี้ครับ
อืม ค่ะ เอ่อ ถ้าพูดถึงการสนับสนุนด้านสวัสดิการและค่าตอบแทนของอสมอะค่ะ มีเพียงพอแล้วก็เหมาะสมกับภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นไหมคะ คุณหมอคะ
ครับผมมองนี้ว่าอสมเนี่ยเรามีมา ยาวนานนะตั้งสี่สิบกว่าปีนะสี่สิบห้า
ค่ะ
สี่สิบหกปีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
ด้วยลักษณะว่าเราอยากจะให้มีระบบสาธารณสุขมูลฐานเป็นสาธารณสุขภาคประชาชนภาคสังคมเนี่ยนะ
อืม
นะครับ ในช่วงนั้นเองเนี่ยถือว่าเป็นจิตอาสาอย่างแท้จริงนะฮะไม่ไม่ไม่มีค่าตอบแทนนะครับเราก็สามารถที่จะเรียนรู้สร้างระบบขึ้นมาได้นะเพิ่งจะมีในช่วง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เริ่มจะมีค่าป่วยการนะเราเรียกค่าป่วยการเนื่องจากว่าเราไม่อยากเรียกค่าตอบแทนเพราะมันถือว่าทำงานแล้วกินได้แต่ค่าป่วยการหมายถึงว่าเป็นการสนับสนุนการทำงานของพี่น้องอสมมากกว่านะครับ ในช่วงแรกได้อยู่ที่หกร้อยบาทนะฮะ
อืม
นะครับ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะก็มีการเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ
ค่ะ
อ่าท้ายที่สุดคือปีนี้นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็เพิ่มเป็น สองพัน บาท ต่อเดือนนะทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องบอกว่ามันคงไม่ใช่ค่าตอบแทนนะให้มองเป็นเรื่องค่าป่วยการในการสนับสนุนการทำงานซะมากกว่าเพื่อที่จะ
อ๋อ ค่ะ
ให้เขาเรียกว่าให้เจตนารมณ์ของพี่น้องอสมนะก็ให้มองว่าเป็นลักษณะของจิตอาสานะครับส่วนอื่นๆเองเนี่ย เมื่อประชาชนมาทำงานให้กับประชาชนนะให้สังคมเนี่ยเราก็ต้องมองว่าต้อง
อืม
สามารถที่จะนะฮะอะไรที่เป็นสวัสดิการให้พี่น้องอสมเราก็ยินดีนะฮะก็จะมีค่าตอบแทนเช่นปกติคนไทยเราก็มี มีค่ามีรักษาพยาบาลฟรีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโครงการสามสิบบาทนะหรือว่าเป็น
อืม
ทำงานอยู่ในภาคโรงงานก็มีเรื่องของประกันสังคมนะนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการเข้าถึงบริการก็เราก็สามารถที่จะ รับรับรับรู้ว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ทำงานให้กับประชาชนแล้วก็ให้มีสิทธิบางอย่างนะเช่นห้องพิเศษแล้วก็
อืม
ไม่ไม่คิดค่าห้องพิเศษหรือว่าให้ให้สิทธิค่าห้องพิเศษหรืออาหารพิเศษนะครับ แล้วก็ยังสิ่งที่ยังไปถึง ครอบครัวของพี่น้องอสมนะโดยมีการลดค่าห้องพิเศษให้กึ่งหนึ่งนะที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
อย่างอื่นก็มี ทั่วๆไปนะอย่างกรณีในช่วงที่เราต่อสู้กับภัยโควิดเนี่ยก็มีหน่วยงานภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุนเยอะแยะนะ
อืม
มีบาง บริษัทบางบางแห่งก็ ไปซื้อประกันให้อสมนะฮะ
อืม
ต้นนะฮะ แล้วก็ยังมีระบบกองทุนนะมีฌาปนกิจสงเคราะห์นะฮะถ้าเสียชีวิตก็ได้ห้าแสนบาทเป็นต้นนะฮะ
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะสร้างนะสร้างความสำคัญหรือ
อืม
สร้าง เขาเรียกให้ความสำคัญการงานของอสมนะฮะ ให้จิตใจนะอสมเนี่ย ถึงแม้จะ ทำในสิ่งที่ ที่ทำนะทำความดีนี่ไม่หวังผลแต่หากแต่ว่าผู้ที่ที่ได้ ได้คือประชาชนเองเราก็มองนะหน่วยงานของราชการที่ ทำงานร่วมกันก็มองแล้วก็มีอะไรที่จะเอื้อสวัสดิการให้พี่น้องอสมเรายินดีเป็นยินเป็นอย่างยิ่งครับ
อืม อืม ค่ะ คุณหมอคะ ทางคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขของวุฒิสภาเนี่ยได้รับข้อเสนอแนะจากอสมเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าความต้องการอะไรบ้างไหมคะที่ผ่านมา แล้วก็ทางเราได้ดำเนินการแก้ไขไปอย่างไรบ้างคะ
ขอเรียนว่ากรรมาธิการ สามัญของวุฒิสภาก็เพิ่งตั้งเสร็จเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาคือเข้าเข้าเข้าสภาวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะก็ถือว่าเริ่มต้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ได้มีการจัดโครงสร้างนะ ของกรรมาธิการของสาธารณสุขเองแล้วก็จัดโครงสร้างในงานอยู่สามสามเรื่องสำคัญเรื่องที่หนึ่งนะเป็นเรื่องของระบบบริการทางการแพทย์นะฮะที่ก็คงจะเป็นเน้นในเรื่องของ
อืม
โรคภัยไข้เจ็บการและการรักษาระบบบริการนะครับ ระบบที่สองเรามองถึงระบบส่งเสริมป้องกัน สุขภาพแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องของ ระบบสุขภาพปฐมภูมิอันนี้จะรวมถึง ของพี่น้องอสมด้วยนะฮะแล้วก็จะมี มีคณะอนุกรรมการลงไปนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยขณะนี้อยู่ในช่วง
อืม
กำลัง กำลังทบทวนนะฮะเรื่องปัญหาต่างๆในระบบนี้นะแล้วก็อาจจะมีการเดินทางไปพบปะนะในส่วนของในพื้นที่โดยเฉพาะระบบปฐมภูมิซึ่งมีอสมด้วยแล้วก็อาจจะมีโอกาสพบปะพูดคุยนะ
อืม
ถามว่าอสมมีข้อร้องเรียนต่างๆนะจริงๆช่วงนี้เองอสม ไม่ไม่มีข้อร้องเรียนเป็นทางการเพียงแต่เราก็ ถามถึง การทำงานต่างๆนะฮะนะครับช่วงนี้ไม่มีโรคระบาดที่รุนแรงนะก็ ส่วนใหญ่ท่านก็มีความสุขกับการทำงานที่ได้ ได้ทำงานให้ประชาชนครับส่วน
อืม
ในการลงพื้นที่เองก็อาจจะหยิบยกในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอสมมาดูว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรนะ ในช่วงขณะนี้เองสิ่งที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงคือกทมเดิมนี่อยู่ภายใต้ระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ กำลังมีการเสนอนะฮะพรบนะอาสาอาสาสมัครสาธารณสุขเข้าสู่สภานะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกำลังจะนำเสนอนะครับครับก็คงจะไปดูรายละเอียดว่ามีอะไรที่เราจะช่วยผลักดันให้พี่น้องอสมนะฮะ
อืม อืม
ทำงานด้วยความสุขมากขึ้นครับ
ค่ะ ในมุมมองของคุณหมอค่ะ การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสาธารณสุขเนี่ยสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของอสมได้อย่างไรบ้างคะคุณหมอคะ
ครับตอนนี้เราก็ต้องมองว่าเราอยู่ในยุคที่ จะต้องพยายามหาระบบหานวัตกรรมหาอะไรมาช่วยในการทำงานนะฮะนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆขณะนี้เรามีมือถือนะเราก็สามารถที่จะโอนเงินถอนเงินอะไรได้อย่างสะดวกสบายนะเช่นเดียวกันนะ ถ้าย้อนไป การงานของอสมเองในในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีการรายงานที่เป็นกระดาษใช่ไหมไปส่งที่รพสตมั่งสาธารณสุขอำเภอนะซึ่งต่อไปเองเนี่ยเราจริงๆขณะนี้ก็ใช้แล้วนั่นคือมีการพัฒนาแอปต่างๆให้พี่น้อง
ค่ะ อืม
ทำงานได้สะดวกสบายนะผ่าน ผ่านมือถือก็ได้นะซึ่งตรงนี้มีความสำคัญจะทำงานได้รวดเร็วนะครับทั้งระบบรายงานระบบระบบเฝ้าระวังเฝ้าระวังต่างๆนะครับครับก็ถือว่าเทคโนโลยีมีความสำคัญนะครับ
อืมค่ะเทคโนโลยีถือว่าตอนนี้เนี่ยเข้ามามีบทบาทแล้วก็มีความสำคัญมากเลยคุณหมอคะเอ่อทางคณะกรรมาธิการเนี่ยเอ่อมีแนวทางส่งเสริมความร่วมมือระหว่างอสมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานอื่นๆเพื่อเพิ่มความเข้มแข็งยังไงบ้างคะ
ครับเราต้องมองดูว่าสังคมไทยนะก็คือ เราก็ต้องมองในภาพใหญ่นะก็จะมีสังคมที่เป็นสังคมชนบทกับสังคมเมืองนะฮะ โดยเฉพาะสังคมชนบทเองนะในส่วนของการบริหารจัดการส่วนใหญ่จะอยู่ใน รูปแบบรูปแบบของการบริหารท้องถิ่นนะฮะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นระบบการศึกษาระบบสาธารณสุขต่างๆเองเนี่ยนะต้องอาศัยความการมีส่วนร่วมของหน่วยงานชุมชนนะฮะเช่น
อืม
ในขณะนี้ของกระทรวงสาธารณสุขก็จะมีคำว่าหมอครอบครัวมีเรื่องระบบสุขภาพปฐมภูมินะถือว่าพยายามที่จะ ให้หมอมีหน้าที่รับผิดชอบใน ในสภาวะที่ระดับชุมชนนะครับรพสต ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งที่กำลังจะไปท้องถิ่นไปอบจ นะฮะก็ เดินก็ทำงานคู่กันมาแต่ถึงแม้จะไปท้องถิ่นก็คิดว่าในเนื้องานต่างๆเราก็คงจะต้อง ทำงาน คู่กันต่อไปนะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกระดับมาตั้งแต่ องค์กรองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลหรือไม่ ระดับตำบลต่างๆเนี่ยนะและอีกภาคส่วนหนึ่งคือภาคประชาสังคมนะภาคประชาสังคมนะเพราะฉะนั้น การผสมผสานทำงานโดยมองมองที่ประชาชนเป็นที่ตั้งนะก็จะทำให้ระบบ ต่างๆมันได้ ได้ผลและคุ้มค่านะประชาชนได้ประโยชน์อย่างสูงสุดครับ
อืม ค่ะคุณหมอคะการส่งเสริมให้เยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่สนใจเข้ามาร่วมงานกับอสมเนี่ยตรงนี้เรามีแนวทางหรือว่ามีแรงจูงใจยังไงบ้างไหมคะ
ครับ คืออย่างนี้ว่าขณะนี้เองถ้าไปวิเคราะห์อสมส่วนใหญ่อายุจะค่อนข้างสูงวัยนะฮะ
ค่ะใช่
นะครับ ครับเพราะว่าเราผ่านมาสี่สิบกว่าปีนะก็มีการมันก็เหมือนประชาชนอะเหมือนคนไทย
อืม
ก็อยู่ในสังคมผู้สูงอายุนะเพราะฉะนั้นเองการที่จะมีคนใหม่ขึ้นมาแทนนะฮะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะและข้อดีของสำหรับคนรุ่นใหม่นะหรือเจเนอเรชันใหม่เนี่ยมันจะมีความท้าทายต่างๆนะซึ่งมีความคิดที่เป็น เอ่อเป็นความคิดที่ที่ที่จะเป็นลักษณะมีความรู้เชิงเชิงอินเชิงสากลมากขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เครื่องมือนะผมว่าเครื่องมือนะเอ่อก็ต้องต้องถามว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เขาเห็นหน้าจอเห็นโทรศัพท์เห็นเอ่อ เห็น เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเหมือนเขาเกิดมาเขาก็รู้เรียนรู้ได้เลยนะมันเหมือนเราใช้ส้อมใช้ตะเกียบฮะเพราะฉะนั้นเอง
อืม อืม
ยินดีฮะสนับสนุน เต็มที่อยากให้คนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมงานอาสาสมัครโดยเฉพาะอาสาสมัครสาธารณสุขของเราเนี่ยก็จะทำให้
อืม
ระบบตรงนี้เกิดความเข้มแข็งแล้วก็เกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นที่จะทำ ประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ในอนาคตคุณหมอมีทัศนะแนวทางอย่างไรที่จะพัฒนาบทบาทของอสมในระบบสาธารณสุขของประเทศไทยบ้างคะคุณหมอ
ครับจริงๆบทบาทนี่อสมนี่เยอะมากนะ
ค่ะ
ครับครับผมจะใช้เวลาสั้นๆนะตั้งแต่เฝ้าระวังควบคุมโรคติดต่อนะเห็นไหมฮะส่งเสริมสุขภาพให้คนไม่เป็นโรคนะมีเรื่องของสุขภาพจิตชุมชนมีเรื่องของครับป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนนะ
ได้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
การให้บริการในศูนย์สาธารณสุขมูลฐานการสร้างหลักประกันสุขภาพการคุ้มครองผู้บริโภคนะ
อืม
พืชผักผลไม้ที่อยู่ใน ในตลาดเองมีสารเคมีอะไรหรือเปล่านะการสร้างภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพนะสมุนไพร นวดป้องกันแก้ไขปัญหาโรคเอดส์ในชุมชน การจัดการสุขภาพชุมชนเรื่องอนามัยสิ่งสิ่งแวดล้อมนะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะ
อืม
เรื่องนมแม่นะเรื่องอนามัยแม่และเด็กเรื่องทันตสุขภาพการป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อนะมีความท้าทายทั้งนั้นฮะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
สำหรับ กรรมาธิการสาธารณสุขสำหรับวุฒิสภาเองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะถ้าหากว่าสิ่งต่างๆที่เรามีโอกาสที่จะร่วมกันนะฮะในการที่จะทำให้ระบบสาธารณสุขมูลฐานโดยพี่น้องอสมเนี่ยมีความเข้มแข็งมีความก้าวหน้าตอบสนองต่อภัยคุกคามต่อสุขภาพพี่น้องประชาชนนะที่นับวันจะหนักยิ่งขึ้นนะเรายินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
อืม ได้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ครบถ้วนทุกประเด็นชัดเจนทุกมุมมองขอขอบพระคุณนะคะ คุณหมอประพนธ์นะคะ ประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาที่มาร่วมสนทนาในประเด็นการส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของอสมวันนี้ขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะก็จบไปแล้วสำหรับเปิดประเด็นเด่นเข้มประเด็นร้อนช่วงใกล้ชิดสวในวันนี้นะคะรายการของเราต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะท่านนายแพทย์ประพนธ์ตั้งศรีเกียรติกุลนะคะท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาท่านเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ด้านสาธารณสุขจริงๆนะคะขอขอบพระคุณนะคะคุณหมอประพนธ์ตั้งศรีเกียรติกุลค่ะคุณผู้ชมคะก่อนจะลากันไปนะคะมีเวลาเหลือประมาณสัก สี่ถึงห้า นาทีดิฉันอยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะเกี่ยวกับข่าวอสมให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะคะตอนก่อนอื่นต้องขอบคุณข้อมูลจาก H Focus Online นำเสนอว่าคืบหน้าอสม ชวนนับขาบ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถนับคาร์บได้ด้วยตนเองตั้งเป้าปีใหม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสบสเปิดเผยความคืบหน้าในการจัดกิจกรรมอสมชวนนับขาบ พบอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะหรืออสมสามารถนับขาบตนเองแล้วก็บันทึกผลผ่านแอปพลิเคชัน Smart อสมได้แล้วกว่าร้อยละเจ็ดร้อยละเก้าสิบเจ็ดนะคะตั้งเป้าครบ ครบร้อยเนี่ยตั้งเป้านะคะสามสิบเอ็ดธันวาคมสิ้นปีนะคะ ประเด็นนี้เมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาที่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์สไตลิชคอนเวนชั่นโฮเทลจังหวัดนนทบุรีดรนายแพทย์ภานุวัฒน์ปานเกตอธิบดีกรมสบส เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพครูฝึกอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมในการส่งเสริมสุขภาพประชาชนห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า เอ็น ซี ดี รุ่นที่สองโดยมีผู้บริหารกรมสบสบุคลากรด้านสาธารณสุขทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคและผู้รับผิดชอบงานสุขภาพภาคประชาชนระดับจังหวัดกว่าสองร้อยคนเข้าร่วม โดยดรนายแพทย์ภานุวัฒน์ให้สัมภาษณ์ว่าตามที่กรมสบสมีนโยบายในการขอความร่วมมืออสมเคาะประตูบ้านสนับสนุนความรู้ประชาชนให้ประชาชนมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพเพื่อให้ห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี ด้วยการวางแผนการรับประทานอาหารประเภทแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะในชื่อกิจกรรมอสมชวนนับขาบขาบก็คือย่อมาจากคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะโดยตั้งเป้าหมายให้อสมทั่วประเทศที่มีกว่าเจ็ดล้านขออภัยที่มีกว่าหนึ่งล้านเศษๆนี่นะคะคน มีความรู้ความเข้าใจสามารถคำนวณปริมาณคาร์บหรือว่าคาร์โบไฮเดรตที่ควรรับประทานได้ในแต่ละวันและสามารถถ่ายทอดความรู้ที่ได้สู่ชุมชนด้วย ในการนี้นะคะครูฝึกอบรมอสมก็คือครูกอซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทในการส่งต่อองค์ความรู้และทักษะในการป้องกันโรค เอ็น ซี ดี ก็ได้ไปถ่ายทอดให้กับอสมในพื้นที่ถือเป็นกลไกสำคัญนะคะที่จะนำไปสู่ความสำเร็จจากการจัดประชุมพัฒนาศักยภาพครูฝึกอบรมอสมรวมสองครั้งในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมปีหกเจ็ดกรมสบสได้ผลิตครูฝึกอบรมอสมรวมสามร้อยคนช่วยพัฒนาศักยภาพด้านการดำเนินงานป้องกันโรค เอ็น ซี ดี แก่อสมทั่วประเทศซึ่งจากการสำรวจข้อมูลผลการดำเนินงานผ่านระบบสามหมอรู้จักคุณกรมสบสเมื่อวันที่สิบหกธันวาคม พบว่ามีอสมบันทึกรายงานผลการนับคาร์โบไฮเดรตผ่านแอปพลิเคชัน Smart อสม หนึ่งล้านสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยสิบสี่ คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหก ของจำนวนอสมทั้งหมดซึ่งคาดการณ์ว่าภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมก็คือสิ้นปีหกเจ็ดเนี่ยอสมจะสามารถคำนวณและบันทึกรายงานผลการนับคาร์โบไฮเดรตผ่านแอปพลิเคชัน Smart อสมได้ครบถ้วนทั้ง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ล้านคนนะคะ โดยการดำเนินการระยะถัดไปก็คือในช่วงต้นปีหน้าปีหกแปดกรมสบสก็จะสื่อสารประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือให้อสมดำเนินการในเชิงรุกคัดกรองโรค เอ็น ซี ดี ในประชาชนอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปพร้อมบันทึกข้อมูลที่ได้ในระบบรายงานผลการดำเนินงานอสมชวนนับขาบซึ่งทุกเขตสุขภาพสามารถดึงข้อมูลอสมที่ดำเนินการในพื้นที่เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการติดตามประเมินผลการดำเนินงานและวางแผนกิจกรรมการป้องกันโรค เอ็น ซี ดี ในระดับพื้นที่เพื่อขจัดโรค เอ็น ซี ดี ให้หมดไปจากประเทศไทยนั่นเองนะคะ นี่นะคะขอบคุณข้อมูลจาก S Focus ด้วยนะคะ อัปเดตข้อมูล S Focus ต่อเนื่องบอกว่าของขวัญปีใหม่ปีหกแปดอสมคนตกงานฝึกหมอนวดฟรีหวังสร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกลุยปั้นอสมเป็นหมอนวดเพื่อสร้างรายได้เสริมเตรียมจัดหลักสูตรอบรมเพื่อเพิ่มความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ทั่วไปด้านภาษาให้อสมฟรีพร้อมหาแหล่งหาแหล่งงบประมาณมาฝึกอบรมประชาชนกลุ่มตกงานหากต้องการเรียนนำไปสร้างรายได้สร้างอาชีพต่อนะคะซึ่งก็เป็นไปตามกรณีของนโยบายนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่ได้มอบอำนาจให้นายเดชอิศรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขกำกับดูแลภารกิจงานกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกโดยให้เร่งดำเนินการ หลากหลายโครงการนะคะอย่างเช่นการเพิ่มพูนทักษะด้านการนวดไทยแล้วก็การแพทย์ทางเลือกในอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน หนึ่งหมื่น คนแล้วก็อบรมให้ประชาชนทั่วไปที่ตกงานหรือกำลังหางานทำได้มีโอกาสเข้าอบรมฟรีเพื่อนำความรู้ไปประกอบอาชีพนะคะ นี่คุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ อ่ะขอบคุณข้อมูลจาก S Focus ด้วยเอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้ครบถ้วนทุกประเด็นชัดเจนทุกมุมมองนะคะรอบรู้เรื่องอสมกันแล้วนะคะขอขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของเรามาจนถึงช่วงท้ายค่ะขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดเลิฟกดแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกๆความเห็นนะคะ ที่ส่งต่อกันเข้ามาด้วยถ้อยคำที่สุภาพในเชิงสร้างสรรค์วันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉันอันธิยาพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย